อูกิตุกิอูกิตุกิตุกิตุ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เล็กกบเล่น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 
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเล็ก หนูเล็ก หนูเล็ก <gasps> กบ น้องกบ น้องกบ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเล็กกบแลนด์นะคะ กลับมาอีกแล้วนะคะสำหรับสินค้าดีๆสำหรับน้องหมาน้องแมวนะคะ ช่วงนี้ยังไม่ได้พาเด็กๆ vlog นะคะ เพราะว่า ทำงานประจำด้วย ขายขนมน้องหมาน้องแมวด้วยนะคะ เวลาก็เลยไม่ค่อยจะได้ออกไปไหนเนาะ ต้องปั๊มเงินก่อนช่วงนี้โควิดนะคะ ทีนี้ล่าสุดด้วยความที่ สินค้าเอ่อแบรนด์หมาชูนะคะ เขาออกสินค้าใหม่ออกมานะคะ คือเดิมเลยอะถามว่าเป็นลูกค้าของหมาชูเกี่ยวกับตัวไหน เป็นลูกค้าของหมาชูก็คือเป็นตัวเสื้อกันขนร่วงอันนี้เลยนะคะ เสื้อกันขนร่วงของเบบีเนี่ยคือเดิมที่ผมต้องใช้เสื้อกันขนร่วงเพราะว่าเบบีอะขนร่วงผัดขนใช่ไหมคะ ถ้าเพื่อนๆอะเลี้ยงเด็กๆขนยาวอะก็จะเจอปัญหานี้เวลาผัดขนอะผัดยาวผัดแบบ สามสี่ เดือนแล้วกว่ามันจะหมดมันทรมานมากนะคะ อีแม่ในการกวาดบ้าน เก็บบ้านแล้วก็แปรงขนอะไรก็แล้วแต่ถูกไหมมัน heavy hard rock มากนะคะ ทีนี้ เห็นไหมนอกเรื่องอีกแล้วนะคะ กลับมาที่ที่นอนนะคะ เนื่องจากหมาชูเนี่ยเขามีการออกสินค้าใหม่ออกมานั่นก็คือเป็นตัวที่นอนนะคะ ทีนี้ผมก็เลยอยากเล่นอยากลองนะคะ ว่ามันโอเคไหม ส่วนตัวที่นอนตัวนี้นะคะ ราคาจะอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะคะเอ่อจำไม่ผิดเขาน่าจะมีประมาณ สามสี่ สีนะคะ ไม่แน่ใจ แล้วก็ตัวนี้เนี่ย เขามีสี่ข้อนะคะ ที่เขาเคลมมาแล้วผมค่อนข้างว้าวกับเขามากคืออย่างแรกนะคะเอ่อชุดตัวที่นอนตัวนี้ค่ะ มันสามารถถอดแยกออกจากกันได้ อืม ถอดแยกออกจากกันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ซึ่งปัญหาที่ผมเคยเจอเนี่ย เอ่อ สำหรับที่นอนก่อนหน้านี้ที่ผมเคยใช้เนี่ย มันถอดออกมาไม่ได้เพื่อนๆ คือมัน มันจะเป็นเหมือนเป็นบ้านเป็นหลังใช่ไหมคะ เสร็จแล้วพอเวลาเราจะซักอะเราต้องซักทั้งก้อน แล้วปัญหาของคือบางทีอะมันก็มาซักตอนเย็นอะไรอย่างงี้ใช่ไหม หรือว่าบางทีซักตอนเช้าทิ้งไว้แล้วมัน มัน มันไม่แห้งอะ คือกลับมามันไม่แห้ง แล้วปรากฏว่ามันเหม็นอับ เออ เหม็นอับแล้วมันก็แก้ยากใช่ไหม อย่าง อย่างเพื่อนๆบางคนที่แบบมีทริคหรืออะไรเงี้ย แต่ของมาคือพยายามแก้แล้วเมื่อไหร่ที่มันเจอปัญหาเรื่องผ้าเหม็นอับอะไรเงี้ย คือจบเลยน็อกเอาท์เลยค่ะ ก็เลยข้อแรกเนี่ย อ่า เริ่มสนใจแล้ว อย่างที่สองของเขาคือเขาบอกว่าไส้ของไส้ของไอตัวที่นอนของหมาชูอะค่ะ ของเขาอะ มันจะเป็นแบบว่ากันน้ำกันสิ่งสกปรกได้ด้วย ก็เฮ้ย มันจะมีแบบนั้นจริงเหรออะไรเงี้ย แล้วมันจะดีจริงเหรอ ก็เลยอันเนี้ยอย่างที่สองคือด้วยความสงสัยอยากรู้นะคะ อย่างที่สามก็คือ อ่า เขาเคลมมาเลยนะคะว่าตัวเนี้ยของเขาอะ ถ้าเกิดว่าใช้ไปนานๆใช่ไหมคะ แล้วมันเริ่มเก่าอะไรอย่างเงี้ย เขาคือเขาบอกมาเลยว่าเปลี่ยนแค่ไอตัวหุ้มได้ อารมณ์เหมือน เอ่อ ตอนแรกผมก็นึกภาพไม่ออกหรอก แต่พอเห็นสินค้าแล้ว เออ เก็ต ก็คือมันเป็นเหมือนปลอกดูเออะค่ะ ปลอก เอ่อ เหมือน เหมือนดูเอผ้าห่มอะ ที่มันเป็นปลอกหุ้มผ้าห่มอีกทีหนึ่งอะค่ะ ผ้านวม อ่า ตัวนั้นแหละ แล้วเวลาทำความสะอาดหรืออะไรอย่างเงี้ย หรือว่ามันเริ่มเก่าแล้วก็คือเปลี่ยนแค่ปลอก เออ ว่าในอนาคตอะเขาน่าจะมีขายแค่ปลอกอย่างเดียวนะ ว่าราคาก็อาจจะซอฟต์ๆลงนะคะ แล้วก็ อย่างสุดท้ายเลยที่เขาบอกก็คือที่นอนของเขามันจะไม่ยวบไม่ย้วยอย่างที่แบรนด์อื่นๆที่ที่เป็นนะคะ คือโดยส่วนตัวมาผมจะเจอไออีอีนางบ้านหลังๆนั่นแหละ แล้วก็ทีเนี้ยลูกมาก็คือเป็นอารมณ์แบบว่าค่อนข้างป่าเถื่อนชอบ ชอบไปนอนข้างบนบ้าน พอนอนข้างบนบ้านเสร็จปุ๊บอีหลังคาบ้านนึกออกใช่ไหมอีหลังคาบ้านก็ค่อยๆย้วยๆย้วยๆย้วยลงมา เออพอย้วยลงมาเสร็จมันก็เสียทรง พอเสียทรงเสร็จปุ๊บพี่ก็ไม่นอนอีพี่นะก็ไม่ขึ้นไปนอน เพราะว่ามันเข้าไปนอนไม่ได้เพราะมันก็บุบลงมาถูกไหมคะ อีน้องก็ชอบไปนอนข้างบนนะ ทีนี้ก็เลยหลังจากที่ใช้ไปสักพักแล้วค่อนข้างรู้สึกว่ามันไม่เสียทรงจริงๆนะเพื่อนๆ มัน มันว้าว มันว้าวนะคะ โอเค เดี๋ยวจะพาไปดูกันนะคะ ให้ดูความนิ่มก่อนนะว่ามัน เนี่ย มันนิ่มมากเลยนะ มันนิ่มจริงๆนะ นิ่มจริงจัง เนี่ย ดูสิ มันนิ่มมากเลย คือ มันนิ่มนะคะ แล้วก็มันใหญ่ มันใหญ่มากนะ มันใหญ่ ดูดิ มัน คือถ้าเกิดเพื่อนๆจะวัดความ ความใหญ่อะ มันก็ประมาณตั้งแต่หัวมาจนถึงเอว คือใหญ่ ใหญ่แบบว่า คือ ที่วัดดูอะ เด็กๆเนี่ย เล็กกบสามารถนอนด้านในได้เลยนะคะ ส่วนข้างในนะคะ ผมจะมาเปิดให้ดูนะ ก็คือตรงเนี้ย ให้ดูก่อน นี่ เห็นไหม นี่ตรงนี้นะคะ เขาจะมีซิปนะ เดี๋ยวจะเอามาใกล้ๆให้ดูนะคะ ตัวนี้ของเขาเนี่ยมันจะเป็นซิป นี่เดี๋ยวนะ ขอขอไอ้นี่นิดนึงนะ โอเค ไปเปิดออกมาแล้วนะคะ อันนี้ที่เขาบอกว่าไส้ข้างในเนี่ย มันจะเป็นแบบกันน้ำ ดึงออกมาให้ดูเลยแล้วกัน นี่ ที่เขาบอกว่าถ้าเกิดตัวนี้เก่า มันสามารถเปลี่ยนตัวนี้ได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบนะคะ ถ้าเกิดแนะนำเพื่อนๆนะ ผมแนะนำให้เพื่อนๆซื้อสีขาวนะคะ เพราะอะไรรู้ไหมฮะแน่ สีขาวจะทำให้เรามองเห็นเห็บได้ค่ะ เห็บน้องหมา นี่จะออกแนวแบบว่าป้องกันพยาธิเม็ดเลือดด้วยนะ ก็คือเวลาลูกมานอนน่ะ แล้วเวลาเราจะดูเห็บดูอะไรอย่างเงี้ย คือมันก็จะร่วงบนนี้แหละ ถ้าเกิดเราใช้เป็นสีดำหรือสีเทาอย่างเงี้ย คือมันอาจจะ ถ้าเพื่อนๆบางคนอาจจะแฮปปี้กับการที่มันแบบว่ามันไม่ มันไม่เลอะเทอะง่ายใช่ไหมคะ แต่ถ้าเป็นแนะนำนะ จะแนะนำสีขาว เพราะว่าเราจะมองเห็นเห็บ เห็บหมัดอะไรอย่างเงี้ยของเบบีได้นะคะ โอเค นี่ข้างในก็จะเป็นแบบนี้เห็นไหม คือมันจะแบ่งเป็นสองส่วนนะคะ ส่วนแรกคือตรงกลาง มันจะใส่พี่ก้อนคนนี้เข้าไป นี่ มาใส่พี่ก้อนคนนี้เข้าไปนะคะ แล้วก็ ตรงส่วนด้านข้างตรงนี้นะคะ ส่วนด้านข้างตรงนี้เนี่ย มันก็จะเป็นแบบเป็นไส้เหมือนกัน เป็นผ้าแบบเดียวกันด้วยนะ โอเค ก็ เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ ว่ามันกันน้ำจริงหรือเปล่าตามที่เขาเคลมหรือเปล่าเนาะ นี่นะ มาเอาไอตัวไอตัวเนี้ยนะคะ มาใส่อ่างแล้ว เดี๋ยวเราลองเทสกันเลย ใกล้ๆ ซูมใกล้ๆ เฮ้ย เพื่อนๆ เขากันน้ำ เขากันน้ำจริงจัง เฮ้ย ผ่าน ผ่าน
อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะครับแน่อย่าลืมนะ